นี่อยู่นี่อยู่กลางแมปเลย
ตรงนี้ไม่มีบูนให้จุดเลยวะแก
ไปบ้านเล็กแล้ว ขึ้นเนินตามใครไม่รู้ มาปั่นในปั๊มแก๊สได้นะตรงรถอ่ะ ข้างในปั๊มเลยอะ เปิดประตูนี้ก่อนจะได้เล่นง่าย
แม่งวิ่งติดไปอีก
ขั้นสองแล้วขั้นสองแล้ว ไปไม่ให้มันทุบ ขาวมั้งวะ ไม่ขาวไป ไปไหน
ทีหลังจะไม่ นั่งเปิดเปิดหีบใจแข็งแข็งแล้ว ตายตายฟรี
เพื่อนไปช่วย
เพื่อนช่วยใช่ป่ะเธอ
มาหาช็อปว่ะ
ไม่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 ช่วยเลย
บ้านใหญ่ เอ้าเพื่อนเพื่อนลากมาบ้านใหญ่
อ่ะฉันช่วยเอง
ไปช่วยเลยพี่ Mob
ฉันอยู่ใกล้อยู่
ขอบคุณที่พังประตูให้กูปั่นง่ายละทีเนี้ย
อ่ะ
ไปแล้ว ยังไม่เจอใครนะ นิวให้แก
โอ้โหมาอีก มาบ้านเล็กอีกจ้า
ใครลากมาบ้านใหญ่เหรอวะ
โอ้โหโอ้ย เครื่องแตก
โอ้ยระเบิดประทุ กล่องอะไรวะน่ะ
เอ้า
แขวนไหน
โอ้ยรำคาญมาซอมบี้เนี่ย มันร้องอยู่ข้างๆหูอยู่ได้
ปั่นบ้านใหญ่พอ พี่ Mob ช่วยได้ปะ
อุ้ยจะเจอซาดาโกะปะเนี่ย
ยังอ่ะ
ไม่เจอเสร็จแล้วมาแล้ว อู้
เฮ้ยทำไมประตูเปิดวะ
เอ้าก็ปั่นเครื่องนี้เสร็จเฮ้ยมันอยู่บนเนินอยู่บนเนิน
อ๋อ
โซนอยู่อ่ะ
อุ้ยมันเจอ พี่อีกแล้ว
ไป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 ช่วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เคยไม่เคย
เลยไปช่วยเลย มาไปช่วย
พี่ไปช่วยเองพี่อยู่ใกล้
นี่พี่ซับซ้ำให้คุณ
พี่รอมันไปอยู่เมื่อกี้
จะล้มบอกนะระเบิดประตูปะเตอะนะ มาปั่นเครื่องเดิมเนี่ยตรงเนิน
โอ้โอ้โดนซอมบี้ตีว่ะแม่งเอ้ย
เอ้ายังไม่โดน
พี่อะโดนตี
ถ้าโดนน่ะเจ็บถ้าโดนน่ะเจ็บแล้ว พี่
โอ้ย
โอ้โหขั้นสามแล้วหนวดยาวเฟื้อยแล้ว อ๋อระเบิดประทุอีกแล้ว
ทำไมเจอตลอดเลยวะ ทำไมเราชอบไปทางเดียวกันนะ killer
ล้มไม้อีกแล้ว ไปช่วยนะ
เฮ้ย
โอ้กดปิดกดปิด
พี่ Mob
ซาดาโกะคือ
ช่วย เพื่อนอย่าแย่งเพื่อนอย่าแย่ง แต้มมีค่า ฮะ
อยู่ตรงไหนได้อะ
อยู่แถวนี้แหละ มีกล่องไหมนะพี่
กล่องหมดแล้ว
หรือหมดแล้วเดี๋ยวอยู่พื้นเลย ตามพี่ Mob อยู่ เดี๋ยวปั่นเครื่องเนี้ย
ไปก่อนเลย ไปก่อนเลย ไปแล้ว
เอาเพื่อน
ไปไหนไม่ปั่นเราได้ไหม
เพื่อนยังเปิดต่อหน้าต่อตาเลยจ้า
โอ้โหพี่ Mob มา เรียบร้อยโดนตีฟรีเปิดกล่อง ปั่นเครื่องเมื่อกี้ ที่เราบอก
เออแล้วอีกกล่อง
เดี๋ยวปั่นให้นะฉีดยาก่อน
มัน
เพื่อนมาตัดไปต่อหน้าต่อตาเลยจ้า
โอ๊ย ไม่เห็นมันว่ะมีไอเนี่ยมีไอเหลืองเหลืองอ่ะ จอมืดมากเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เยี่ยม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 
อีอีที่เรากดตายยากอ่ะมันชอบทำให้เราจอมืดเนาะ
จะช่วยเลยจะช่วยเลย
มองไม่เห็นเลยอ่ะ
ไปหาใครไม่รู้บ้านเล็กเจีย
ฉันปั่นเครื่องนี้ดีกว่า
ไปหาใครวะ
อยู่บ้านเล็กอะ ไม่รู้อะ
ไว้มีด
พี่ก็อยู่บ้านเล็ก
มาแล้ว มาเครื่องช็อปมาเครื่องช็อป คือเครื่อง ตามช็อปตามช็อป ตามช็อปมาบ้านใหญ่
รูนมันอยู่ไหนวะ ตามช็อปใช่ปะ
โอ้ ไม่น่ารอ อืม
โอ้ยซอมบี้ โคตรรำคาญเลย โอ้ยเหมือนจะเจอ
หัวช็อปแล้วก็ไม่ตามแล้วไปบ้านเล็กไปบ้านเล็ก
เจอบูนบ้างปะ
อยู่บนเนิน ไม่เห็นเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้วอีกรอบ
โอ้โหน่าจะตามพี่แหละ
โอ้ยวิ่งมาทางเดียวกันหมดเลย
นั่นไงตามพี่จริงด้วย
ไปก่อนละ
พับไม้นี่เซฟไปก่อน
พับเลยพับไปเลยกับหน้าต่าง อ้าวตีเพื่อน โอ้ย ปั่นไม่ได้จริงๆเลยโอ้โหตี
อุ้ยโอ้โหซอมบี้
โอ้เฮ้เฮ้เฟิร์สซาดา
โดนตีเจ็บฟรีเลยกู ซอมบี้ เร็ว
ซาดาโกะหายยัง
เราไปช่วย เอาเพิ่มพี่มอมไม่เสร็จหรอ
ก็ซาดาโกะกดไม่ทันเครื่องระเบิดเลย กดไม่ค่อยจะทันเลยอะซาดาโกะเร็วเกิน
ช่วยละ
อุ้ยอย่าไอดังสิลูก ตอนเขาไม่วิ่งมาก็ไม่ไอนะ แหม มันไปหาเครื่องพี่เมื่อกี้ ต้องกลับ
อยู่ไหนแล้ววะเนี่ย
โอ้ย มันกลับไปแล้วกลับไป ที่เพื่อนป่ะ
อืม
อยู่กับช็อปอยู่กับช็อป
โอ้ย
แต่บูนก็ยังไม่ได้จุด ฮิวก็ไม่ได้หาบุญไม่เจอ
อยู่กับช็อปอยู่กับช็อป
เอ้า กดตายยาก ทำไมก่อน
ปั่นไปปั่นไปอยู่กับ เขายังเฟสแรกอยู่ ยังไม่โดนเลย
จะกดจุดบูนไปกดตายยากจ้าเจริญ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครมาบ้านเล็กแกมาบ้านเล็กนะ
ไม่ได้มา โอ้โหโดนจนได้ว่ะ เชี่ยไม้ไม่มีแล้วเหรอแบบเนี้ย
มีตรงที่พี่ฮิวเลยตรงที่พี่จุดบุญอ่ะ
มีอยู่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 
เฮ้ยแมวแมว
ไม่ตามไม่ตาม
แมวมา
ไม่ตามไม่
แมวอยู่ที่พี่ป่ะ
ตาม
ก็เหลือเครื่องตรงหน้าบ้านใหญ่กับเนินบ้านเล็กอะ
ต้องมีเครื่องหนึ่ง
หน้าบ้านใหญ่กับเนินบ้านเล็ก
ตามมาเลยอีกเครื่องวะ ตามใครมา ไปใหญ่นะอย่ามานะ ใหญ่ได้นะ ได้เยอะแล้ว พี่ปั่นกับเพื่อนใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
แยก ตามพี่ Mob อยู่
แม่จ๋า
พี่ Mob เล่นมุมแมปใช่ปะ ระวังระเบิดปะทุนะ พี่ Mob จะล้มยัง
โอ้โห ไม่ให้โอกาสฉันรอดหน่อยเหรอ
ถ้าล้มมันต้องปล่อยมือไง
อุ้ย เพื่อนเพื่อนปั่นสารกดแตกไม่ใช่ฉันเออ
ฉันไปล้มไกลๆทุกคนก่อน
ช็อปมัน top form ไอช็อปมัน top form โอ้ยไม่ติดเหี้ยเหลือหนึ่ง
เร็วเธอเร็ว
ทีเดียวน่าจะติดแล้ว ไม่ได้ซาดาโกะ ยื้อไว้ก่อน นิดเดียว
แหม
เพื่อนปั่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 น
ชีวิตนี้จะจุกได้นานขนาดนี้ก็
อืม
แม่
โอ้โห
เอ๊ะ
เครื่องสุดท้ายจริง
ฉันทำเพื่อเพื่อนนะเนี่ย
ๆใคร ใครเปิดเครื่องบ้านใหญ่อะ
ไปฮิวเลยยังไม่ตาย
ฉันทำเพื่อเพื่อนนะเนี่ย
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
ใครเปิดเครื่องบ้านใหญ่ช็อปใช่ปะ
เออ บ้านมาบ้านใหญ่บอกดูไว้หน่อย
โอ้ยเธอมันไปบ้านใหญ่มันไปบ้านใหญ่
โอเคโอเค
โอ้ยมันกลับมามันกลับมาชกพุงพี่
จกพุงจกพุง
ชกใหญ่
ฮิวให้
กลับ
เลย
เสร็จฮิวให้เสร็จพี่ฮิวให้เสร็จ
มาจกพุง
มันโกรธฉันมาก มัน
เพื่อนเราช่วยปะ
เดี๋ยวดูเพื่อนก่อน
โอ้แล้วช็อปเจ็บอยู่ด้วยช็อปทีเดียวล้มอ่ะ
โอเคเพื่อนไหมนี่เปิดอยู่ประตูนี้นะ Mob
ฉันไปประตูไหนดีอะ
พี่มารอช่วยก่อนได้ไหม
ใช่ใช่พี่เราช่วยอยู่ ช็อปมาอยู่ตรงบูนได้ปะ
โอ้ช่วยยังไงวะเนี่ย
ฉันต้องไปประตูเพื่อนเนาะ
ฮิวอยู่แหละ
อืม
ประตูนู้นมันไกล
เนี่ยเพื่อนอยู่
เพื่อนมายัง
เพื่อนอยู่มา
มาแล้ว
เพื่อนมายัง
มาแล้วน่ะ
เข้าดิเข้าพร้อมกันดิเข้าพร้อมกันดิเพื่อนโดนตีเข้าเลย
โอ้ยใครเปิดประตูบ้านใหญ่แล้วใช่ปะ
ฉันไป
เฮ้ยพี่ตายว่ะไม่มีใครมาบอกบ้านใหญ่ให้เลย
เธอเราเธอไม่มาตรงนี้มันใกล้กว่า
ยังฮิวไม่เสร็จเลย
โอ้
ไงประตูเนี้ยเธอไม่ไปประตูนู้น
โอ้ย ไปเถอะไปเถอะตายตายตายไม่ทัน
เรียบร้อย
ประตูนี้มันใกล้กว่าประตูนู้นนะ
<chuckles> นึกว่าพี่จะมาประตูนี้
อืม
ตายตายตาย
มันใกล้กว่าเยอะเลย
มันตีฉันพุ่งไปทางนู้นแล้ว
เธอพุ่งกลับมาได
เรื่องประตูนี่ไว้ใจเลย
้
<laughs>